อ่าคุณสมควรออกจากทีวีมาก่อนเนาะออกออกมาจากทีวีเลย
ครับผมครับผมออกจากโทรศัพท์แล้วเออออกจากโทรทัศน์แล้วครับ
อ
<laughs>
อกจากโทรศัพท์มาได้แล้วนะ
จ้าพี่
ครับผม
ถามเรื่องการล้มละลายหรือยังไงพี่ถามเรื่องอะไร
สมควร
ก็ก็ ก็เอา ที่ผมจะเล่าให้ฟังก็นิดหน่อยนะครับ เพื่องสากลนี้เมื่อก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เราจดทะเบียนสากล ก็ก็เราได้รับการจัดสรรที่ดินของที่ราชพัสดุนะครับ ปีสี่เก้าแล้วก็สากลเราก็เปิดขันผมเองก็เป็นคณะกรรมการสากลและก็เป็นสทจจังหวัดที่ก็จัดตั้งให้เราจัดที่ดินกันใช้
ครับ ครับ
ค่ะ
บังเอิญในลักษณะที่ว่าเราเป็นคณะ กรรมการของสากลนะ ก็มี ผู้ใหญ่ซึ่งเป็นเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นร้อยร้อยเป็นประธานสากลนะครับ ก็คือคุณชาคริตศรีเพรมิตรครับ
เอ่อคุณ สมควรไม่เอ่ยชื่อใครทั้งสิ้นไม่จำเป็นต้องเอ่ยนะไม่จำเป็นเอางี้เอาเรื่องให้มันสั้นลงพี่อย่าเล่ายาว
ครับ โอเคโอเคครับ ครับผม โอเค
มากไม่ได้
โอเคโอเค
อืม
อยู่ที่อำเภออะไรเนี่ยอำเภอ
แล้วก็ตอนนี้ผมอยากว่าให้
คุณสมควรตอบที่ผมถามก่อนตอบที่ผมถามนิดหนึ่งอยู่อำเภออะไรเนี่ย
เรียน อยู่อำเภอพุนพินครับ
พุนพินนะ
ผลพิน
เอ่อ ที่ดินที่เราอยู่เนี่ยอยู่ในที่ดินที่คือจัดรูปที่ดินเป็นรูปของสหกรณ์การเกษตรใช่ไหม
ครับผมถูกต้อง
โดยใช้ที่ราชพัสดุโดยเขาจัดสรรที่ดินให้เนี่ยเหมือนเหมือนคอทชเนี่ยคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติเนี่ยเขาจัดจัดสรรที่ดินให้กับราษฎรเข้าไปอยู่ในที่ดินของรัฐนี่คือที่ราชพัสดุ
อืม
เป็นรูปแบบของสหกรณ์อ่าทีนี้เอาปัญหาเลยเข้าเรื่องก่อนเลยปัญหาของคุณที่ถามจะถามคืออะไร
ครับผม ครับผม ถามว่า โครงการพระราชดำริเรื่องสากลเรื่องเรื่องหนึ่งก็เรื่องว่าสากลล่มละลายที่ว่าสามารถเราเป็นตุ๊กตาอย่างเดียวไม่รู้อะไรเลยประธานจัดการบททุกเรื่องเงินทองก็ไม่เหลือเลยครับสิบกว่าล้าน
สหกรณ์อันนี้เรื่องเงินแล้วใช่ไหมไม่เกี่ยวกับที่อยู่ใช่ไหม
ที่อยู่ยังไม่เกี่ยวครับยังไม่เกี่ยวเรื่องที่อยู่เรื่องเรื่อง
อืม
อ่าก็คือเราเราเราจัดจัดรูปที่ดินเป็นเป็นจัดเป็นรูปสหกรณ์ในการบริหารที่ดินแปลงนี้เพราะเป็นที่ราชพัสดุนะ
อีกต่อไปไม่ว่ากัน
ค่ะ
ครับและในขณะเดียวกันก็มีสหกรณ์บริการสหกรณ์ร้านค้าขึ้นมาใช่ไหม
ครับผม
รวมกลุ่มกัน
ตอนสากลร้านค้าไม่มีครับมีจัดลูกเดียวแล้วก็เราจะยืมกู้กันแต่ก็ไม่ได้กู้ไม่ได้ยืมกันเลยครับ
อืม
แล้วก็ยุบ
อืม
แล้ว
สายไปเลยตังสตางค์ก็ศูนย์หมด
สมาชิก แล้วไม่ร้องสหกรณ์เกษตรสหกรณ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับไปตรวจสอบล่ะ
ก็ ก็อย่างนี้ครับผมเรียนเลย เขากลัวเลยนะครับเขากลัวทุกเรื่องกลัวคนคนนี้กลัวเยอะกลัวไม่กล้าจะทำแต่ผมมาจากข้างนอกก็มาย้ายมาอยู่ที่ตำบลตะปานอำเภอ พุนพินเนี่ย
อืม
ผมดูแล้ว
อืม
ค่ะ
มันไม่ชอบมาพากลทุกเรื่องก็เลยเรียน ลองถามว่าให้ผู้ว่าจัดการดูด้วยว่ามาตรวจสอบดูว่า โครงการของที่จัดสรรทำโรงเรียนทำที่ศูนย์เรียนรู้ก็เป็นของชาวบ้านหมดช่วงเนี้ย มาดูได้เลย
อืม อย่างนี้พี่พี่สมควรนะ
ครับ
ที่ดินมันกี่ไร่อะที่เนี่ย
ที่ดิน ครั้งแรกปีสี่เก้าก็คนไม่เกินแปดไร่มติของครม.ปีสี่หก พอต่อมาปีห้าสอง
อืม ได้มาเยอะอยู่
คนละสองไร่หรือ ไร่เดียว
อืมโอเคตามจำจำนวนโอเคคืออย่างนี้ครับพี่คืออย่างนี้ครับ
ค่ะ อืม
เอ่อ ปันอันนี้ของคทชเลยใช่ไหมคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติดูแลอยู่ใช่ไหม
ก็ ผมตรงนี้ผมยังขาดความรู้หน่อยครับเพราะตั้งแต่ปีสี่เก้าครับเริ่มต้นตั้งแต่ปีสี่หก แล้วก็ได้ที่ดินเป็นปีสี่เก้ารอบหนึ่ง
อืม เขาจัดสรรให้แล้วแล้วก็ตอนนี้ถ้ามันเป็นรูปสหกรณ์แล้วก็ต้องอยู่ที่กระทรวงเกษตรอย่างนี้ครับพี่ผมไม่รู้หรอกผมฟังคุณสมควรพูดเนี่ยข้อเท็จจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อะนะ
อืม ค่ะ อืม
ครับครับครับ
คุณอาจจะไปกล่าวหาเขาก็ได้นะครับเขาถูกพาดพิงเขาเสียหายได้ผมไม่รู้หรอกแต่ผมรู้อย่างเดียวว่าเมื่อมีคนมาปรึกษา
ครับ
ว่าเราอยู่ในสหกรณ์นี้แล้วดูเหมือนว่าสหกรณ์นี้ไม่สุจริตไม่ตรงไปตรงมาหลักการของสหกรณ์ก็คือต้องมีการประชุมสมาชิก นะครับมีการโหวตกันมีการออกเสียงตามหลักประชาธิปไตยหนึ่งคนหนึ่งเสียงออกกันถ้ามันมีความไม่โปร่งใสในส่วนไหนเนี่ยในที่ประชุมเนี่ยมันต้องสรุปออกมาให้ได้ครับชี้แจงไม่ได้สรุปสมาชิกก็ต้องเข้าชื่อกันน่ะ
อืม
ร้องให้ทางสหกรณ์เนี่ยกรมส่งเสริมสหกรณ์ซึ่งเขาดูแลกำกับเรื่องของสหกรณ์เนี่ยเข้ามาตรวจสอบบัญชีมันไม่ใช่เรื่องผู้ว่าเด้
ค่ะ อืม
ครับครับผมอยากรู้ครับผมอยากมีความรู้ตรงนี้นะ
เราก็ต้องไปให้ถูกช่องทางเออ ทีนี้ถ้าถ้าของพี่มีปัญหาบอกว่าเออสหกรณ์เราเนี่ยไม่เคยประชุมประชุมก็ลับลับหล่อหล่ออะไรที่มันดูไม่ชอบมาพากลเนี่ยนะพี่อยากให้ทางสหกรณ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีเข้ามาตรวจสอบที่สหกรณ์เนี่ย
อืม
ให้มาตรวจสอบบัญชงบัญชีว่าเขาทำถูกต้องไม่ถูกต้องยังไงเพราะสมาชิกเนี่ย รู้สึกว่ามันไม่โปร่งใส แต่มันต้องมีหลักฐานนะไม่ใช่อยู่ๆกล่าวหาก็ลอยลมไม่ได้นะ
อืม ค่ะ
เอาอย่างนี้อย่างนี้ครับท่านคุณถนอมครับ
เพราะยังไงสหกรณ์เนี่ยเขาต้องตรวจสอบอยู่แล้ว
อ่าเรื่องเนี้ยถ้าเป็นจริงก็ถามนายอำเภอปัจจุบันนะครับนะเธอ นายอำเภอสุดที่เป็นนายอำเภอพุนพิน
ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไปตามนายอำเภอนะเพราะมันเรื่องของกรมส่งเสริมสหกรณ์พี่ครับไปใช้ติดต่อกับพี่ไปไปติดต่อสหกรณ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีก่อน
ค่ะ
ครับอยากได้อยากได้ตรงนั้นน่ะแล้วแล้วแล้วติดต่อได้ยังไงครับผม
เออพุนพินไม่ไกลอ่ะอะ
ติดต่อได้ยังไงความสามารถก็ยังน้อยกว่าต้องปรึกษากันหลายคน
ไปหาเลยไปหาเลยไปปรึกษาแต่ว่าพี่อย่าไปคนเดียวนะพี่ต้องคุยกันในสมาชิกด้วยอะครับไม่งั้นมันจะกลายเป็นเราคนเดียวมันน้ำหนักมันมากน้อยขนาดไหนมันต้องให้มีที่ไปที่มาถ้า
อืม ค่ะ ต้องรวม
ครับ
สมมุติว่าพี่มีเอางี้ผมให้หลักไว้ว่าถ้าพี่มีสมาชิกเข้าชื่อกันจำนวนหนึ่งแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ว่าก็ได้
กัน อืม
ให้ช่วยตรวจสอบให้แต่ถ้ายังเป็นคนคนเดียวอยู่เนี่ยผมไม่รู้ข้อเท็จจริงเดี๋ยวไปพาดพิงคนที่ถูกกล่าวอ้าง
ครับ
ค่ะ
กล่าวถึงคุณไปหารือผ่านช่องทางเกษตร
ครับ ครับ
ผ่านช่องทางสหกรณ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีก่อนนะ
อืม
ครับครับ
สวัสดีครับ
เออถูกต้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ